คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เราจะไปกันที่สายที่ 4 คุณอรุณครับ คุณอรุณเนี่ยโหมาเล่าเรื่องพบลูกค้าแล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องฮะกับ The Ghost Radio ของเรา เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ได้รับฟังมาเกี่ยวกับตำนานความอาถรรพ์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันครับ เรื่องราวของแรงสาปแช่ง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 4 กับสายของคุณอรุณกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณอรุณ
ครับครับสวัสดีครับ
สบายดีนะครับ คุณอรุณ
สบายดีครับ
นี่เราคุยกันล่าสุดนี้เมื่อไหร่จำได้ไหมเนี่ย
น่าจะปีที่แล้วครับพี่
ช่วงกลางปีปลายปี
น่าจะปลายๆครับ
ไปปลายปีเนาะ
ครับ
นะฮะครั้งนี้คุณอรุณมาพร้อมกับเรื่องที่เป็นตำนาน หมายถึงว่า รู้เรื่องเกี่ยวกับตำนานนี้หรือว่ามีคนเล่าให้ฟัง
เรื่องเนี้ยผมฟังมาจากพี่เคอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมลองเล่าให้พี่ฟังดู
พี่เค
พี่เคเป็นชื่อรุ่นพี่ครับเขาชื่อพี่เคขอโทษที
อ๋อโอเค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 พี่เคคือเป็นคนที่เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณอรุณฟัง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้ครับคุณอรุณ
ครับสวัสดีพี่แจ็คด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ย พี่เคเนี่ยเขาพาผมย้อนกลับไปสมัยตอนที่เขา เรียนมปลายครับ
ครับ
ก็คือตอนขึ้นม.4 เนี่ย มันจะต้องไปเลือกวิชาชมรมครับพี่แจ็ค แกก็เป็นคนที่ชอบกิจกรรมช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียน
ครับ
ก็เลยเลือกเข้าไปอยู่ในชมรมโสตทัศนศึกษา
ครับ
นะครับ กิจกรรมหลักๆในช่วงเช้าของ พี่เคเองเนี่ยก็จะต้องไป ทำเสียงตามสายตอนเช้า
ครับ
เปิดเพลงสร้างบรรยากาศประชาสัมพันธ์ทั่วไปแกชอบมากเพราะแกอยากเป็นดีเจ ทีนี้เนี่ยในส่วนของคนที่สนิท ของคุณเคเนี่ยใน
ครับ
ชมรมเนี้ยมีอยู่สองคนหลักๆคนที่หนึ่งผมใช้นามสมมติก็คือพี่หนึ่ง พี่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่ม.6 แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของประธานนักเรียนด้วย
ครับ
อีกคนหนึ่งชื่อคุณสองคุณสองเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นชั้นเดียวกันก็คืออยู่ม.4 เป็นเพื่อนสนิทเลยแล้วก็มาอยู่ชมรมนี้ร่วมกัน
ครับ
นะครับภาพบรรยากาศของโรงเรียนเล่าแบบนี้เป็นอาคารเรียนหลายชั้นนะครับ ทางบันไดเนี่ยจะมีอยู่สองทาง บันไดแรกเดินขึ้นมาเนี่ย ด้านหน้าพอขึ้นชั้นสองมาด้านหน้าจะเป็นห้องพักครู
ครับ
ขวามือก็จะเป็นห้องสอนนาฏศิลป์ ถ้าซ้ายมือของห้องพักครูเนี่ยถัดไปอีกหนึ่งห้องก็จะเป็นห้องของชมรมโสตเนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วก็เป็นห้องเรียนอื่นๆถัดไปเรื่อยๆจนถึงอีกหนึ่งทางเป็นอีกทางบันไดอีกทางหนึ่ง แล้วก็ห้องโสตเนี่ยเป็นห้องสี่เหลี่ยมปกติ
อืม
หน้าห้องก็จะมีโต๊ะเรียงกัน เอาไว้ให้กับนักเรียนเนี่ยเอาไว้ทำกิจกรรม
ครับ
หลังห้องจะมีโต๊ะโดดๆอยู่โต๊ะหนึ่ง โต๊ะเนี้ยก็จะเป็นโต๊ะที่ คุณเคเนี่ยเอาไว้ทำเสียงตามสายครับเพราะมันก็จะมีพวกอุปกรณ์อะไรแบบนี้อยู่
อืม ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยพอถึงช่วงณเวลาหนึ่งครับ พี่หนึ่งแกอยู่ม.6 การที่เราเรียนจบเนี่ยก็จะต้องทำหนังสือรุ่น
อืม
แล้วด้วยความที่เขาอยู่ในหนึ่งในเป็นอยู่ในส่วนของประธานนักเรียนเนี่ย
ครับ
เขาอยากจะ save cost ค่าใช้จ่ายจากการจัดทำหนังสือรุ่น
อืม
ก็เลยเข้าที่ประชุมบอกว่าเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องของการจัดทำรูปเล่มตัดแต่งรูปภาพแบบนี้
ครับ
ขอเป็นหน้าที่ของเขากับทีมงานได้ไหมเพราะเราจะได้เสียแค่ค่าจัดทำรูปในเรื่องของการตีพิมพ์อย่างเดียว
อืม ครับ
โดยที่มีอาจารย์ของชมรมเป็นที่ปรึกษาปรากฏว่าก็ได้อนุมัติมาครับเพราะฉะนั้นทีมงานที่จะต้องช่วยเหลือพี่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคุณเคกับคุณสองหลักๆอยู่แล้วที่สนิทกัน
ครับ
หลังจากที่ไปเก็บภาพเก็บข้อมูลเรียบร้อยครับ ก็มาถึงในเรื่องของกระบวนการการจัดทำรูปเล่ม เด็กๆทั้ง3คนเนี่ยจะใช้เวลาช่วงประมาณหลังเลิกเรียนทำกิจกรรมนั่นนี่นู่นเสร็จมารวมตัวกันอยู่ที่ 5 โมงเย็น
อืม
ที่ห้องโสตแล้วก็ทำกิจกรรมตรงเนี้ย จนถึงเวลาประมาณ 6 โมงแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเป็นแบบนี้ประจำทุกวันครับ
ครับ
แต่พอให้ช่วงหลังมาเนี่ย ช่วงพักหลังมาเนี่ยปรากฏว่าพี่หนึ่งครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาช่วยงานเห็นว่าน้องๆทำงานเป็นแล้วเนี่ย
อืม
ก็เลยปล่อยงานให้กับ น้องๆทำเพราะว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าจะไปจีบสาวนะครับเด็ก
ครับ ครับ
ชั้นม.5 ทั้งสองคนจากที่เคยทำงานเนี่ยเลิก 6 โมงก็ทำให้ตัวเองต้องเลท
อืม
เป็น 6 โมงครึ่ง ถึง 1 ทุ่มเป็นแบบนี้ทุกวัน
ครับ
นะครับผ่านไป สักช่วงเวลาหนึ่งครับพี่หนึ่งเนี่ยแกก็จะแวบมาบ้างบอกฝากด้วยนะ
อืม
บางทีก็มารอตอนเช้าแล้วบอกเอ้ยงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ยังไงพี่ฝากด้วยเป็นแบบนี้เป็นครั้งเป็นคราวไป
อืม
จนถึง deadline วันสุดท้ายที่วางแผนกันไว้ครับพี่หนึ่งก็มารอที่ห้องตอนเช้าแล้วก็บอกกับคุณสองบอกกับคุณเคว่าเดี๋ยวเย็นนี้มาเจอกันเร็วหน่อย
ครับ
สักประมาณ 4 โมงครึ่งเราจะได้เคลียร์งานจนสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันไวๆทุกคนก็มารวมกันเป็นเวลาเดิม
อืม
ตัวนี้ก็มารวมกันตามเวลานัด 4 โมงครึ่ง
อืม
ทีนี้เนี่ย งานผ่านไปได้ด้วยดีครับแต่ว่าคุณสองเนี่ย เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ชินเลยเพราะว่าทุกวันที่ผ่านมาเรากลับประมาณทุ่มหนึ่งอันนี้มันกลับบ้านเร็วไปแล้วรถมันติดด้วย
อืม ครับ
หากิจกรรมอะไรทำกันดีกว่า
อืม
นะครับ เรามาเล่าเรื่องผีกัน
ครับ
คนที่จับฉลากเล่าคนแรกได้เนี่ย ก็คือคุณเคครับแต่คุณเคเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องผีอะไรเพราะไม่มีประสบการณ์
อา
ก็เลยไปเล่าเรื่องผีที่เป็นแบบตลกปกฮาไม่น่ากลัวครับ
ครับ
ก็เฮฮากันไป ส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือคุณสองต้นเรื่องเนี่ยเขาบอกว่า เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตำนานห้องดนตรีไทยให้ฟัง
อืม
คุณเคได้ยินนะก็ขนลุกเลย
ครับ
เพราะว่าไม่อยากจะฟังเลยเพราะแกเป็นคนกลัวผีมาก
อืม
พอเห็นว่าเพื่อนกลัวผีก็ยิ่งกระตุ้นความกลัว
ครับ
แกก็ปิดไฟห้องแล้วก็เปิดไฟสีส้มครับ
อา อา
สร้างบรรยากาศแล้วก็เดินบิ้วเลยฮะ
บิ้วเลย เออ
แล้วก็เดินไปที่โต๊ะ
ๆครับ
กระจายเสียงมันจะมีไมค์ตัวหนึ่งที่สามารถเปิดกระจายเอาไว้แค่ภายในห้องได้แล้วก็เปิดโวลุ่มเบาๆ
ครับ
และแกก็นั่งเล่าตรงนั้นแหละครับ ระหว่างที่เขาเล่าไปเนี่ยเขาก็เปิดเสียงดนตรีไทยบิ้วไปทางผ่าน
อืม
คลอไปเบาๆระหว่างที่ฟังดังนั้นเนี่ยคุณเคบอกว่าคุณเคสายตาผ่านความมืดไปครับ หน้าต่างที่เป็นกระจกเรียงรายเนี่ยเขาเห็นคล้ายๆเหมือนเป็นปลายไม้กวาดเนี่ย
อืม
ลอยผ่านไปค่อยๆลอยเหมือนคนเอาปลายไม้กวาดเนี่ยลอยผ่านไป
อืม ครับ
พอโฟกัสได้ปรากฏว่ามันคือปลายของชฎานางรำกำลังลอยผ่าน
อุ๊ย
ไปทางห้องดนตรีไทยที่ผมบอกไว้ตอนแรกแต่ว่าผ่านไปทางกระจก
อา อาๆ อา
ผ่านไปปุ๊บคุณเคเห็นดังนั้นปุ๊บก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ย มึงหยุดเล่าก่อนแล้วก็เรียกเพื่อนมานี่แล้วก็ให้มึงปิดเสียงดนตรีไทยด้วย
อา ครับ
คุณสองก็บอกว่าดนตรีไทยอะไรกูไม่ได้เปิดกูก็นั่งเล่าผ่านไมค์กูปกติ
อาๆ
พอคุณเคได้ยินอย่างนั้นเนี่ยบอกเพื่อนว่าเพื่อนไม่ได้เปิดดนตรีไทยแล้วตัวเองก็เห็นด้วยก็เลยคิดอุบายที่จะออกจากพื้นที่ตรงเนี้ย
อืม
ให้ไวที่สุดก็เลยบอกพี่หนึ่ง แล้วก็คุณสองเนี่ยใครไปถึงที่หน้าป้อมยามคนสุดท้ายคนนั้นเลี้ยงค่ารถกลับบ้านนะเว้ย
อืมๆ
หยิบกระเป๋าได้ก็วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปที่บันไดหนึ่งที่ผมบอกในตอนแรกแล้วก็ปิดไฟ ทางเดินแล้วก็วิ่งลงไปปรากฏว่า ประตูเหล็กม้วนมันปิดไว้ครับ
ครับ
แกออกไปไม่ได้ครับ ทีนี้พอออกไปไม่ได้เนี่ยมันอีกบันไดทางหนึ่งครับก็เลย บอกกับเพื่อนนะก็คือคุณสองนะว่าเฮ้ย
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปบันไดทางเดินอีกทางหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ก็จับมือกันไปในความมืดเพราะไม่กล้าวิ่งแล้วเพราะว่ามันมืดเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
อืม
แกก็ไปเปิดคำไปเปิดกับสวิตช์ไฟปรากฏว่าไฟไม่ติด
อืม
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็พี่จิตบอกว่าอย่าไปมองห้องดนตรีไทยเพราะว่าเพิ่งมองมา
ครับ
แต่ห้ามได้ไหมครับไม่ได้เพราะ
ไม่ได้
ว่าเขาเห็นในส่วนของ ประตูของห้องดนตรีไทยอ่ะมันถูกเปิดอยู่นิดนึง
อืม ครับ
ก็ไม่นิดนะก็ประมาณแบบว่าประตูเนี่ยมันต้องเปิดจากด้านในผลักออกมาจากข้างนอก
อืม
ปรากฏว่า หางตาเขาเห็นเนี่ยมันเป็นคนเนี่ยจับประตูมือซ้ายประมาณนะพี่มือนึงอยู่ข้างบนมือข้างล่างแล้วก็ชะเง้อออกมาดู
ครับเหมื
ในความมืด
อนโน้มตัวเองโดยการเกาะประตูออกมาดู
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
เออๆๆๆ
เป็นเงาแล้วก็ปลายผมเนี่ยย้อนลงมารู้เลยว่าเป็นผู้หญิง
อา
พอคุณเคเห็นอย่างนั้นไม่อยู่ครับวิ่งเลย
ครับ
ไปอีกบันไดรีบวิ่งไปให้ไวที่สุด ไอ้เพื่อนคุณสองเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนวิ่งหนีอะไรแกก็วิ่งตามครับ
อืม
ระหว่างวิ่งไปคุณเคบอกว่ายิ่งวิ่งเร็วเนี่ย
ครับ
มันจะมีเสียงคล้ายๆกระพวนกระดิ่งแมวนะวิ่งตามมาตลอดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ครับ
ยิ่งแกเร็วก็ยิ่งวิ่งตามครับปรากฏว่าอีกบันไดทางเดินหนึ่งประตูรั้วก็ปิดเช่นเดียวกัน
อา
ออกไปไหนไม่ได้นะครับ
อา
ตั้งสติได้วิ่งไปสตาร์ทเริ่มต้นก่อนที่ชั้น3 คุณสองก็วิ่งตามมาด้วยครับ
ครับ
ก็เลยได้ถามกับคุณเคว่า เฮ้ยเพื่อนเป็นอะไรวิ่งหนีอะไร
อืมอืม อืม
คุณเคก็เลยเล่าให้ฟังตามไปที่ผมได้เล่ามา
ครับ อ่า
คุณสองก็บอกว่าแต่กูไม่เห็นอะไรนะก็ไม่ได้ยินอะไรนะ
ครับ อืม
มึงอาจจะหลอนแล้วกลัวไปเองหรือเปล่า
อืมแล้วคุณอรุณ
เพราะว่ามึงเป็นคนกลัวผีครับ
นาฬิกาปลุกมันปลุกทุก5 นาทีเลยนะปิดก่อนไหม
มันดังใช่ไหมพี่
<laughs> เออดัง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  เพราะว่าพอนาฬิกาปลุกดังทีหนึ่งโอ้โหแชทไหลเป็นน้ำเลยปึ๊บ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 เลย เออไม่ต้องตกใจเสียงนาฬิกาปลุกของคุณอรุณเขา
ใช่ในกราฟผมเองครับออกแล้วครับ
อ่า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 โอเคโอเคต่อ
ขอประทานอภัยด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ถึงช่วงที่ขึ้นมาสตาร์ทที่ชั้น 3ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
พอมาตั้งหลักที่ชั้น3เนี่ย
อืม
คุณเคก็เล่าเรื่องราวให้กับเพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าไม่เจออะไร
ครับ
อย่าไปกังวลเองอาจจะกลัวไปเอง
อืม
แล้วเสียงกระดิ่งที่มันดังเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเพิ่งไปซื้อพวงกุญแจมาใหม่
อ่าอ๋อ
เพื่อน พอคุณเคอันนี้เรื่องจริงเลยคุณเคบอกว่าพอได้ยินแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาอะความกลัวลดลงมา
เออ อ่า
แต่ปรากฏว่าคุณแต่ว่าพี่หนึ่งเนี่ยแกไม่ได้วิ่งตามน้องๆมาด้วย
ครับ
ก็เลยบอกเอ้ยแล้วพี่หนึ่งมันไปไหนวะ
อืม
ก็เลยลงไปดูชั้นสองปรากฏว่า ไฟจากห้องโสตอ่ะมันก็สว่างออกมาก็แสดงว่าพี่หนึ่งอยู่ห้องโสต
ครับ
แต่ว่าปลายทางไปประตูดนตรีไทยเขายังเปิดอยู่แต่ไม่มีคนแง้ม
อ่า อ่าอ่า
คนที่กลัวเนี่ยก็คือคุณเค
ครับ
นะครับคุณสองไม่กลัวคุณสองก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวเพื่อนเดี๋ยวเรานำให้แล้วกัน
อ่า
คุณสองแกก็เดินนำไปครับ พอมาถึงหน้าห้องโสตเนี่ยอ้าวพี่หนึ่ง นั่งอยู่
อ่า
ยังไม่ทันได้มองเห็นอะไรเลยครับ เหมือนมีลมตีประตูห้องดนตรีไทยดังปั้งทั้งคู่ก็โดดเข้าไปในห้องเลย
อ่า
พอเดินเข้าไปในห้องปุ๊บพี่หนึ่งก็เลยถามว่า พวกเองอ่ะเล่นอะไรกัน เสียงดัง
อ่า
แล้วบอกกับคุณสองว่า เรื่องที่เองเอามาเล่าเองไม่รู้ใช่ไหมว่าถ้าเองเล่าเองต้องเล่าให้จบไม่งั้นเองก็ไม่ได้กลับบ้านหรอก
อ่า อ่า
อ้าวทำไมพี่ผมไม่เล่าแล้วเพื่อนมันกลัวผี
ครับ
คุณสองก็แย้งขึ้นมา พี่หนึ่งลุกขึ้นแล้วชี้นิ้วมามึงไปเล่าให้จบเดี๋ยวนี้เลย
อ่า
เอาพี่สั่งมาแบบนี้ไม่เคยเห็นแกทีท่าจริงจัง แกก็เล่าโอเคก็เล่าไปให้จบระหว่างที่เล่าไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย พี่หนึ่งแกมีปฏิกิริยาแปลกๆครับจากที่ยืนชี้นิ้วเนี่ย
ครับ
ชี้นิ้วตรงๆนะพี่แกก็ค่อยกวาดนิ้วเหมือนกับกำลังจะลำอ่ะ
เฮ้ย
แล้วแกก็จีบแล้วเขาว่าอย่างเงี้ยจีบแล้วเขาก็ลำแล้วก็ตั้งวงแล้วก็ลำระหว่างนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
คุณเคกับคุณสองแกขนลุกซู่เลยครับ
อ่าอ่า
เพราะว่ามีเสียงดนตรีไทยคอมาเบาๆอันนี้ได้ยินสองคน
อืม
คนแรกที่วิ่งไปครับก็คือคุณเค เขาไม่ได้วิ่งออกจากห้องนะครับ
ครับ
เพราะเขารู้ว่าประตูรู้ว่ามันปิดไปไหนไม่ได้ แกก็วิ่งไปหลบอยู่หลังโต๊ะห้อง
อืม
โต๊ะกระจายเสียงนั่นแหละโดยหันหลังเข้าโต๊ะหันหน้าเข้ากำแพง
ครับ
คุณสองก็วิ่งตามมาทำท่าเดียวกันเพราะแกก็เริ่มกลัวละ
อืม
ระหว่างเนี้ยครับหันหน้าเข้ากำแพงเนี่ยไฟส้มมันสาดส่องมา เงาที่สะท้อนจากคุณหนึ่งจากที่เป็นเด็กหัวเกรียนเนี่ย ยืนลำอยู่มันกลายเป็นนางลำใส่ชฎายืนลำสวยๆเลย
ครับ
พอเห็นอย่างนั้นพวกคุณเคก็บอกว่าสติไม่ได้แล้วครับ
อา
เขาบอกว่าช่วงนั้นคือเขาแบบ มือไม้สั่นตัวสั่นทุกอย่างมันวิ่งไปหมดแต่คุณสองที่ยังมีสติแกอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแกลุกพึบขึ้นมา
อา
แล้วก็ดูไปข้างหน้าปรากฏว่าไม่มีทั้งพี่หนึ่งแล้วก็นางรำทีนี้ไม่รู้ว่าจะออกไปยังไงครับแกก็เลยใช้วิธีการเปิดเครื่องกระจายเสียงลั่นทั่วโรงเรียนแล้วบอกให้พี่ยามขึ้นมารับหน่อย
อา ครับ
รอไม่กี่นาทีเนี่ยพี่ยามแกก็เดินขึ้นมาแล้วก็รับพาเด็กสองคนเนี้ยไปสงบสติอารมณ์
อืม ครับ
ที่หน้าป้อมยาม
อืม
แล้วก็ไถ่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ไปครับ
ครับ
พี่ยามก็เลยบอกว่าพี่ยามไม่รู้จริงๆ เพราะว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาบอกให้พี่ยามเนี่ยปิดประตูรั้วของมันไอ้
อืม
บันไดทางเดิน
อืม
เพราะว่าไม่มีเด็กอยู่ข้างบนแล้วพี่ยามก็เลยรีบไปปิดประตู
ครับ
อันนี้พี่ยามต้องขอโทษจริงๆพอบอกลักษณะมาเนี่ยปรากฏว่า รูปพรรณสันฐานเนี่ยตรงกับพี่หนึ่งเลย
อืม
ทั้งสองคนก็เลยคิดว่าพี่หนึ่งต้องแกล้งผีแน่นอน
แกล้งเออเออ
ยังไงมันเป็นไปได้ทางเดียวคือพี่หนึ่งน่าจะแกล้งเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยหาวิธีทางแก้เผ็ดพี่เขาคืนแล้วกัน
ครับ
เช้าวันต่อมา มานั่งเข้าแถวเคารพธงชาติครับในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีครูบาอาจารย์มาพูดคุยกับนักเรียนหน้าเสาธงใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ผอ.แกก็มาหน้าเสาธงครับแล้วก็บอกให้ทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะครับรวมถึงบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยยืนขึ้นแล้วก็ไว้อาลัยให้กับนายจุดๆๆก็คือให้กับพี่หนึ่ง
อา อา
ทั้งคู่ก็งงเลยครับ
อา
เมื่อคืนนี้ยังเจอพี่หนึ่งอยู่เลยเมื่อค่ำของเมื่อวานยังเจอพี่หนึ่งอยู่เลย
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ผอ.มาบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้วให้มาไว้อาลัยทั้งคู่ก็ไม่เชื่อครับ
อา อาครับ
ก็เฟ้นหาคำตอบปรากฏว่าก็เสียชีวิตจริงๆครับ
จาก
ก็ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
อาๆ
ทีนี้เขาก็เลยไปหาความจริงที่งานศพครับเพราะว่าก็ได้มีการจัดงานศพมาแล้ว
อา ครับ
ทีนี้เนี่ยพอไปถึงงานศพก็ไปเจอป้าของพี่หนึ่ง
อา
ทั้งคู่ทั้งสองคนแล้วคุณป้าเนี่ยกอดกันร้องห่มร้องไห้เพราะว่าสนิทกันมาก
ครับ
เลยได้ถามว่าพี่หนึ่งเนี่ยแกเป็นอะไรครับ
อา
ปรากฏว่าพี่หนึ่งเนี่ยแกมีอาการป่วยครับเป็นโรคร้ายแรงแล้วก็มีการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตมาได้ประมาณ2
อา อา
วันละ
อ้าว
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่พี่หนึ่งไม่มาเรียนเนี่ยคือพี่หนึ่งแอดมิทที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับครับ
เด็กๆทั้งสองคนก็เล่าให้กับคุณป้าของพี่หนึ่งฟังว่า
อา
เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าช่วงที่ป้าบอกมาว่าพี่หนึ่งไม่ได้มาเรียนเนี่ยช่วงเวลานั้นนะผมยังเห็นพี่หนึ่งอะแวบมาบอกพวกผมให้ทำงานอยู่เลย
อา ใช่ ครับ
ป้าก็บอกว่า อันนี้ป้าพูดจริงเพราะว่าหนึ่งแอดมิทโคม่ามาเป็นเวลา10 กว่าวันแล้ว
อา
เกือบ20 วันแล้วแล้วก็เพิ่งมาเสีย
ครับ
แล้วก็เพิ่งแจ้งไปทางโรงเรียนแล้วก็เพิ่งมาเจอกันเนี่ยแหละ
อาๆ
หลังจากเสร็จงานศพณวันนั้นทำอะไรเสร็จเนี่ยก็ได้พากันไป ที่บ้านของคุณป้าเพราะคุณป้าแกก็
ครับ
เลี้ยงพี่หนึ่งแกมาตั้งแต่เด็กอยู่คนเดียวป้าแกไม่มีลูกไม่มีหลานนะแกไม่ใช่ไม่มีลูกแกก็เลี้ยงแค่หลานก็คือพี่หนึ่งเนี่ยแหละมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
คุณป้าก็เลยว่าแล้วไปเจออะไรกันมาเขาก็เล่าให้กับคุณป้าฟัง
อา
คุณป้าก็พูดมาคำเดียวว่า นี่ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
อาอา
แล้วมันคืออะไรครับป้า
ครับ
ทั้งสองคนก็ยิ่งสงสัยครับ ก็เลยถามคุณป้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คุณป้าก็บอกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนตรงเนี้ย สมัยที่ก่อตั้งมาใหม่ๆเนี่ย
อืม
มีครูสาวอยู่คนหนึ่งแกน่ารักมาก
ครับ
เป็นตรงกับสเปคของครูในโรงเรียนตรงกับสเปคของผู้ชายในละแวกนี้มากเพราะแกน่ารักมาก
อา
อายุราวๆประมาณ20กว่า แต่ก็ได้ไปลงเอยรักกับครูท่านหนึ่งก็คือครูสอนวิชาพละ
ครับ
ความรักเป็นไปได้สวยครับจนแม้กระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ยจนแม้กระทั่งจนวันหนึ่งเนี่ย ครูสาวได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา
อืม
เป็นลูกชายที่น่ารักครับ
ครับ
ความรักเป็นไปได้ดีครับโดยที่เด็กคนนี้เนี่ย กำลังเข้าได้ประมาณจะครบ1 ขวบ
อืม
ก็มีเหตุครับก็คือครูชายเนี่ยไปจับได้ว่าครูสาวท่านนี้เนี่ยแกนอกใจมานานแล้วด้วยนะครับเพราะก็มีหลายๆคนพูดเป่าหูมาต่างๆนานาแต่ก็ไม่เชื่อ
ครับ อา
แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็มีคนเป่าหูกันอีกบอกว่า ลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกของคุณครูพละ
อา
แกก็ยิ่งแบบคลั่งเข้าไปใหญ่ครับ จนไม่รู้จะทำไงก็ใช้วิธีการตรวจ DNA ก็ปรากฏว่าจริงๆครับไม่ใช่ลูกของคุณครูพละท่านนี้
อ้าว
แกก็โกรธครับทั้งโกรธทั้งรักทั้งแค้นอยู่ในอารมณ์เดียวกันไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
จะตีจะทำร้ายก็ไม่ได้มันรักมาแล้ว ลูกก็ไม่ใช่ของเราแกก็เลยใช้วิธีการสาปแช่งว่า
อืม
ถ้าขอโทษนะฮะถ้ามึงมีลูกมีหลานออกมาเนี่ยกูขอให้ลูกมึงนะ อายุไม่ยั่งยืนเป็นแบบเนี้ยไปทั้งตระกูลเลย
อา อา
แล้วเขาก็ ไม่สนใจนะครับก็ทิ้งทั้งแฟนทั้งเด็กคนนี้ไว้แล้วก็หายตัวไปแล้วก็ไม่มาสอนเลย
อืม ครับ
เรื่องนี้เนี่ย คุณป้าเล่าให้ฟังว่าครูชายเนี่ยแกไม่ได้ไปเป่าประกาศนะครับให้ใครได้รู้นะครับก็จะเป็นเรื่องรู้แค่ภายในครอบครัว
อา อา
แต่ ผ่านไปในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยเรื่องราวทุกนี้มันไม่ใช่ความลับปรากฏว่ามันมีข่าวหลุดออกมา
ครับ
พอข่าวหลุดออกมาเนี่ย ปรากฏว่าครูสาวท่านนี้แกรับไม่ได้ครับ
อา
กับการกระทำที่ไม่ดีของตัวเองสำนึกผิดอะไรก็ตามอายก็อายทั้งโดนนักเรียนแบบว่าแกล้งบ้างจากที่เคยรักคนในโรงเรียนที่เคยรักเคยชอบ
อา
ก็กลายเป็นบูลลี่ล่ะ ผู้ชายภายนอกเคยเห็นก็กลายมองเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีคนหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ถ้าไม่สุภาพต้องขอโทษด้วย
อา ครับ
ปรากฏว่ารับไม่ได้ครับก็เลยตัดสินใจปลิดชีพตัวเองครับ
อา
ในห้องสอนนาฏศิลป์นั่นแหละ
อา
โดยใช้วิธีการทานยาทานอะไรนะครับน้ำยาล้างห้องน้ำ
ครับครับ
เสียชีวิตครับแล้วก็รปภ.เนี่ยแกก็มาเห็นครับ รปภแกก็มาเห็นในเวลาต่อมาแล้วก็พาครูสาวท่านนี้เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล
อา
อาการค่อนข้างโคม่าหนักครับ สุดท้ายก็เสียชีวิตด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ครูสาวท่านนี้เนี่ยจะมีพี่น้องอยู่สองคน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะเอาเด็กคนนี้เพราะฉะนั้นลูกของครูคนนี้ที่ถูกทิ้งอยู่เนี่ย ก็จะเป็นพี่สาวของเขาเนี่ยที่เอามาเลี้ยงต่อ
ครับ
พี่สาวคนนั้นก็คือคุณป้าเพราะฉะนั้นพี่หนึ่งก็คือลูกของครูนาฏศิลป์ท่านนี้
อา ครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นพี่หนึ่งเนี่ยแกก็จะเสียชีวิตแบบแค่ม.6 อ่ะมันก็เลยไปตรงกับคำสาปของครูพละคนนั้นน่ะว่าลูกของเขาอ่ะจะต้องอายุไม่ยั่งยืนโดยประมาณนั้น
อืม ครับ
เรื่องราวก็จะจบลงเพียงเท่านี้ครับพี่แจ็คไม่งงใช่ไหมครับ
เออ ไม่งงไม่งงไม่งง หมายถึงว่า
ครับ
คำสาปเนี่ยมันจะมีผลเฉพาะต่อครอบครัวนี้ เท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรั้วของสถานศึกษามันไม่ใช่ตำนานคำสาปของสถานศึกษาแห่งนี้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ทั้งหมดเลยจะต้องไปเจอเหมือนกับ โดนคำสาปแล้วก็ต้องไปอยู่ ในสถานที่นั้น แล้วก็ไปเกี่ยวโย
ใช่ครับใช่
งกับอดีตที่มันเคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าคำสาปแช่งต่อคนที่ยังมีชีวิตอยู่บางทีมันก็มีอยู่หลายเรื่องนะคุณอรุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคำสาปแช่งส่วนมากมันจะเกิดจากความแค้น
ครับ
ความแค้นที่ตัวเองถูกกระทำแต่ไม่ได้ลงมือแก้แค้นนะตอนนั้น อะไรล่ะที่จะทำได้ก็คือคำสาปแช่ง
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีหลายสถานที่มีหลายคนที่เคยโทรมาเล่าแล้วก็ มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป
ครับ
แต่เรื่องนี้มีรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของคำสาปนี้คำ
ใช่ครับ
แรงสาปแช่ง
ผม ครับ
ครับผม
ผมเคยถาม
อืม
เขาว่าผมถามเขาว่าแล้วคนอื่นไม่เจอบ้างเหรอเขาบอกว่า
อืม
จริงๆแล้วอ่ะที่ตึกเนี้ย
อืม
จะไม่ให้ใครทำกิจกรรมหลัง6 โมงแต่นี่เป็นกรณีพิเศษ
อืม
แล้วบังเอิญว่าคุณสองก็ดันทะลึ่งไปเล่าเรื่องผี
อืมอืม
ของห้องดนตรีไทยพอดีเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยโบ๊ะบะน่าจะเจอมาอันนี้ก็ฟังไปนี้
ครับ เพราะมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องดนตรีไทยไง
ครับ
ในอดีตถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะ กินยา
กินยา
น้ำยาล้างห้องน้ำ
ใช่ครับ
นะครับโอเคคุณอรุณนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณอรุณนะเล่า smooth เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ ขอบคุณครับจริงๆผมมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวขอไปเรียงมาก่อนเรื่องนี้ผมว่ามันสนุกแล้วมันก็ฮาดีมันเรื่องหมอผีจำเป็นนะพี่
ครับ จะเล่าเลยหรือว่ายังไงอ่ะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมค่อยเล่าอีกทีหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเช้า
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยรอฟังนะน่าฟัง
ได้ครับเรื่องนี้มัน
หมอผีจำเป็น
หมอผีจำเป็นใช่ก็ เพื่อนๆกันเนี่ยแหละครับบอกว่าเหมือนกับมาเจออะไรแปลกๆแล้วก็
อืม อืมอืม
พี่เห็นไอ้แอปที่ตรวจจับผีไหม
เคย
เออประมาณนั้นแหละเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ไปไล่จับผีกันอะไรประมาณนั้นแหละ
อ่า อ่าอ่าโอเคเพราะฉะนั้นคุณอรุณสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาที่เจ๊หวีนะ
ใช่เดี๋ยวผมไว้มาไล่ฟัง ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเครอฟังขอบคุณมากคุณอรุณที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันในวันนี้นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่แจ็คครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว